วันนี้นะคะเราจะมีเกม Speedy Quiz มาให้เล่นกัน โดยจะมีกติกาง่ายๆเลยเนี่ยก็คือจะมีโจทย์ให้ทั้งหมด 10 ข้อให้คุณอาร์มตอบนะคะ ว่าต้องใช้หรือไม่ต้องใช้ AI ต้องตอบภายใน 3 วิ ถ้าตอบไม่ทันเนี่ยก็จะถูกลงโทษ โอเคค่ะ มาเริ่มที่ข้อแรกกันเลย การเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดในการจัดส่งสินค้าจำเป็นต้องใช้ AI ไหมคะ
ควรใช้ครับเป็นการ optimization
การเล่นบอร์ดเกมกับลูกค่ะ
ไม่ควรใช้ครับ
การบำรุงรักษาเครื่องจักรในโรงงาน
ควรใช้ครับมี use case ค่อนข้างเยอะ
การจัดการสต็อกสินค้าในโกดังต้องใช้ AI ไหมคะ
ควรใช้ครับเป็น optimization เหมือนกัน
การวิเคราะห์แนวโน้มการผลิต
ควรใช้นะครับแต่ว่าคิดว่า challenge น่าจะอยู่ที่ data
การตรวจสอบสินค้าที่ชำรุดต้องใช้ AI ไหมคะ
ควรใช้ครับเป็นcomputer vision
การวิเคราะห์อารมณ์ความรู้สึกคน
ยังไม่ควรใช้ครับคิดว่าเทคโนโลยียังไม่ advanced พอที่จะทำให้แม่นยำ
การตรวจจับการทุจริตด้านการเงิน
ควรใช้ครับเป็นการหาพฤติกรรมที่แปลกเนาะเรียกว่า anomaly detection
การตัดสินใจทางธุรกิจต้องใช้ AI ไหมคะ
ควรอย่างยิ่งครับเป็น informed decision making การตัดสินใจด้วยข้อมูล
โอเค และสุดท้ายการวางแผนวันหยุดให้ครอบครัวค่ะ
อันนี้ควรฟังภรรยานะครับใช้ภรรยาตัดสินใจแทน AI ครับ
โอเค
เป็นพ่อบ้านไม่ใจกล้าที่แท้ทรู
ปลอดภัยกว่า
ขอบคุณค่ะ
ครับผม